พระครูเขมกิจโสภิต อด นารโทอายุ 93 ปี วัดเวฬุวนาราม บ้านคำสมิง ตำบลเกษม อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ครัวเต้าเจ้าอาคมแห่งเมืองตระการ ศิษย์ครูใหญ่สำเร็จตันวัดสิงหาน เรียนวิชาเพิ่มเติมจากยาท่านตู่ ยาท่านฤทธิ์ และฝึกวิชากรรมฐาน เรียนธรรมสายปราบ จากหลวงลุงพันธ์ ยาท่านภู วัดบ้านคำสมิง และอยู่ใต้ร่มบารมีของยาท่านภูวัดคำสมิง ศิษย์รุ่นใหญ่ของหลวงปู่ใหญ่สมเด็จลุน เจนจบครบทุกศาสตร์วิชาตั้งธาตุไล่ขับ ถอน ถอด ป้องกัน และเมตตามหาเสน่ห์สีพึ่งอ้อเทศนางมัตสี หลวงปู่อดนารโทเดิมชื่ออดผลจันทร์เป็นบุตรของนายอ้มผลจันทร์นางหลอดผลจันทร์เป็นคนที่ 8 ในจำนวนพี่น้องทั้งหมด 9 คน เกิดเมื่อวันที่ 1 เดือนกรกฎาคม 2465 ตรงกับวันเสาร์ขึ้น 8 ค่ำเดือน 8 ปีจอ เหตุที่ได้ชื่อว่าอดนั้น เมื่อตอนคลอดแม่เล่าให้ฟังว่า ตอนคลอดหลวงปู่ออกมานั้น ถือค่ายด้วยก็ได้อยู่ไฟรักษาและกินยาหม้อด้วย เกิดแสลงยาทำให้น้ำนมที่เคยมีกลับหายไปด้วย หลวงปู่ตอนคลอดนั้นอ้วนท้วนสมบูรณ์ผิวพรรณผุดผ่องน่ารักน่าเอ็นดูพ่ออมผลจันทร์จึงได้ไปจ้างนางห้าวที่มีบุตรรุ่นเดียวกันมาเป็นแม่นมด้วยจำนวนเงิน 6 บาท ยามเช้าแม่นมก็มาให้นมก่อนที่จะไปทำไร่ทำนา พอตกเย็นก็ถึงจะได้กินนมอีกครั้งก่อนนอน เมื่อหิวก็ร้องไห้กวนแม่หลอดผลจันทร์ก็ปลอบประโลมพร้อมกับพูดว่าอดทนเอานะลูกเรื่อยไป จึงได้ชื่อว่าอดคืออดและต้องทน หลวงปู่พูดไปยิ้มไปด้วยความกตัญญูต่อแม่เง่าแม่นมท่านสิ้นชีวิตก็จัดงานฌาปนกิจในฐานะลูกอีกคนหนึ่งด้วย เมื่อเรียนจบชั้นประถม 4พ่ออมผลจันทร์ก็มาฝากเป็นเด็กวัดเพื่อเรียนเขียนอ่านเพิ่มเติมและเรียนวิชาช่างจากหลวงพ่อพันธ์บ้านกระเดียนซึ่งมีศักดิ์เป็นลุง หลวงพ่อพันธ์นั้นเป็นศิษย์ของสำเร็จตันบ้านสะพือซึ่งเป็นศิษย์รุ่นใหญ่ของหลวงปู่สมเด็จหลุนวัดเวินชัยจำปาสัก หลวงพ่อพันธ์เชี่ยวชาญชำนาญวิชาช่างและเป็นหมอธรรมรักษาผู้คนวิกลจริตจากผีไร่ผีนาและไปมาหาสู่กับยาท่านตู่ธรรมสาโรวัดสุขาวาส ยาท่านฤทธิ์โสภิโตสัสสะกุศกรประจำเมื่อปีพุทธศักราช 2483 อายุได้ 18 ปีจึงได้ออกบรรพชาเป็นสามเณรและได้ออกธุดงค์ไปพร้อมกับหลวงพ่อพันธ์ตะพายหนังประจำวัน อาสนะหนังหมี พร้อมอัฐบริขารไปตามเขาลำเนาไพรฝึกจิตและได้ศึกษาวิชาอาคมพอได้ป้องกันตัวเมื่อใกล้เข้าพรรษา ก็กลับมาที่บ้านคำสมิง เมื่อครบบวช 20 ปีในปีพุทธศักราช 2485 แต่ไม่ได้เข้าพรรษาเพราะจับใบแดงได้ไปเป็นทหารช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากปลดประจำการเมื่อปีพุทธศักราช 2487 จึงได้อุปสมบทเป็นครั้งที่สอง โดยมียาท่านช่วยวัดบ้านคอนสายเจ้าสำนักเรียนเทศมัทรี เป็นพระอุปชา มีหลวงพ่อภูถาวโรวัดคำสมิงเป็นพระกรรมวาจาจารย์และหลวงพ่อภูตนักกโร วัดบ้านคอนสาย เป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้ฉายาว่านารโทเมื่ออุปสมบทเสร็จจึงได้เทศมัทรี ที่บ้านคอนสายและอยู่จำพรรษากับพระอุปชาถึง7 ปี พระอดนารโทพระหนุ่มรูปงามนักเทศมัทรีชื่อดังในสมัยนั้นได้ตระเวนเทศเสียงในเขตอำเภอตระการพืชผล และชื่อเสียงโด่งดังข้ามอำเภอถึงอำเภอพนาอำเภอม่วง30อำเภอเมืองอุบลราชธานีและชื่อเสียงโด่งดังไปถึงสปป.ลาวได้รับนิมนต์ไปเทศหลายต่อหลายครั้งขี่ม้าตระเวนเทศมีแม่ยกติดตามฟังมาก เชื่อว่าท่านมีวิชาสีพึ่งดีจากครูบาอาจารย์จึงเป็นที่อิจฉาของนักเทศด้วยกันเมื่อไปเทศต่างถิ่นก็ต้องระวังตัว นอกจากเทศแล้ววิชาอาคมเรื่องป้องกันตัวก็ต้องชำนาญก่อนที่จะขึ้นธรรมาเทศต้องไหว้ครู ดูอาสนะที่นั่งป้องกันภัย ถึงกระนั้นเมื่อท่านเทศไปสักพักก็รู้สึกมีอะไรมาวนเวียนรอบตัวท่านกำหนดจิตบริกรรมคาถาและยกมือกำแล้วก็เอาวางไว้ที่อาสนะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อเทศจบแถมสมภารเสร็จ ท่านจึงพิจารณาดูว่าเป็นอะไร ถึงกับตะลึงเมื่อสิ่งที่มองเห็นนั้นคือเศษผมคนเป็นกระจุกเท่าลูกมะนาวพอลงจากธรรมาสน์ท่านก็กวาดตามองรอบๆก็ไม่มีอะไรผิดปกติ เมื่อทายกประกาศเรียกชื่อนักเทศอีกวัดที่จะเทศต่อกลับไม่เห็นซึ่งท่านก็รู้ว่าเป็นใคร แต่ไม่ได้ติดใจเอาความท่านเล่าว่าวิชาเหล่านี้หากใช้ในทางที่ถูกก็เป็นคุณมากเช่น การรักษาคนป่วยที่ไม่แข็งแรงใช้วิชาธาตุพยุงสังขารให้เบาตัว ท่านเป็นพระหนุ่มรูปงามที่มีอัธยาศัยดีจึงเป็นที่รักของพระผู้ใหญ่เช่นยาท่านบุตรวัดหนองไข่นกอำเภอม่วง30ยาท่านก่อนอำเภอพนา หลังจากอยู่กับพระอุปชา7 ปีแล้วท่านจึงได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดคำสมิงบ้านเกิด ได้เรียนวิชาเพิ่มเติมจากยาท่านภูถาวโร พระกรรมวาจาจารย์ท่าน ซึ่งเป็นศิษย์รุ่นยุคต้นของสมเด็จลุน และไปมาหาสู่ต่อวิชาธรรมรักษาคน และขับไล่ภูตผีปีศาจจากหลวงพ่อพันลุงของท่าน และยังได้ฝากตัวเป็นศิษย์สำเร็จตัน วัดสะพือ หลวงปู่ยาท่านตู่ ธรรมสาโร วัดสุขาวาส ยาท่านฤทธิ์โสภิโต วัดสะกุศกร อำเภอตระการพืชผล แหล่งรวมสรรพวิทยาคม อีกสายหนึ่งของสมเด็จลุน เป็นสถานที่มีครูบาอาจารย์พระผู้ใหญ่สืบทอดไม่ขาดสาย ด้านวิชาช่างสงเคราะห์ ท่านเป็นผู้ที่มีความชำนาญในด้านการสับลาย ติดกระดาษประดับ นับตั้งแต่ประดับโบสถ์ศาลา บั้งไฟ แม้กระทั่งติดประดับโลงศพของพระเถระผู้ใหญ่ที่มรณภาพนำพาชาวบ้านพัฒนาจนรุ่งเรือง และสืบต่อตำแหน่งเจ้าอาวาสจากยาท่านภูถาวโร อาจารย์ของท่านเอง หลวงปู่อด นารโท ครัวเท่า เจ้าอาคมแห่งเมืองตระการพืชผล สืบทอดวิชาอาคมของครูรุ่นใหญ่ หลวงปู่สำเร็จตัน หลวงปู่ยาท่านภู ยาท่านตู่ ยาท่านฤทธิ์ เจนจบครบทุกศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นวิชา ตั้งธาตุไล่ขับ ถอดถอนป้องกัน และเมตตามหาเสน่ห์ สีพึ่ง อ้อเทศนางมัทรี นับวันที่จะหายากและสูญสลายไปตามกาลเวลา เหมือนกับสาธรรมิกของท่าน หลวงปู่สอนสุภัทโท วัดลาดควาย หลวงปู่คำบุ วัดกุดชมพู ที่ยังเหลือก็มีไม่มาก หลวงปู่บรรยง ทัศนธรรมโม วัดตุงลุง อำเภอโขงเจียม หลวงปู่เก่ง ธนวโร อำเภอพิบูลมังสาหาร และศิษย์รุ่นน้องของหลวงปู่คล้าย อธิเตโช หลวงปู่อ่อง ทิตธรรมโม สองพระเถระจากอำเภอตระการพืชผล พอที่จะได้เป็นที่พึ่งของญาติโยม วัดเวฬุวนาราม วัดเก่าแก่ดั้งเดิม อายุการก่อตั้งมายาวนาน มีครูบาอาจารย์สืบทอดไม่เคยร้างจากพระเถระผู้ใหญ่ ในปี 2559 วาระครบ 172 ปี วัดเวฬุวนาราม บ้านคำสมิง ท่านได้เมตตาให้นายสุภฤทธิ์ พิมพ์พระวัดได้จัดสร้างวัตถุมงคลอย่างเป็นทางการครั้งแรก เพื่อหาปัจจัยมาก่อสร้างกำแพง วัดที่ชำรุดทรุดโทรม จัดตั้งเป็นกองทุนสุขภาพ และหาทุนบูรณะวัดให้เจริญมั่นคงวัฒนาถาวรสืบต่อไป ร่วมเนื้อนาบุญกับหลวงปู่อดไม่มีคำว่าอด เพราะท่านย้ำเสมอ อดทนแล้วจะร่ำรวย เมื่อฟังจบแล้ว กรุณาช่วย Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับ